สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่กิตติกู๊ดคาร์สาขาบ้านโพนะคะลูกค้า วันนี้นะคะเราก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นลูกค้านะคะ โปรโมชั่นของเดือนตุลาคมนี้นะคะใกล้จะหมดโปรโมชั่นแล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจ้งโปรโมชั่นกันเดี๋ยวรอคนเข้ามาชมสักครู่นะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะ อยากดูรุ่นไหนนะคะลูกค้าแจ้งมาได้เลย ไว้ สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอปักหมุดแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจ้งโปรโมชั่นกันนะคะ เต็นท์เรานะคะสาขาบ้านโพอยู่เยื้องกับโตโยต้านะคะถ้าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะลูกค้าปักหมุดโตโยต้ามาได้เลยนะคะมาถูกแน่นอนนะคะโปรโมชั่นของเดือนตุลาคมนี้นะคะ โปรโมชั่นของเดือนตุลาคมตอนนี้นะคะมีโปรจอง0 บาทนะคะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะลูกค้า ใช้แค่บัตรประชาชน1ใบนะคะก็สามารถออกรถได้เลย โปรโมชั่นจอง0 บาทนะคะลูกค้าฝากเบอร์โทรไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะทักไปในแชทก็ได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระหรือว่าอาชีพพนักงานบริษัทนะคะก็สามารถออกได้พี่ ป้ากุ้งกบินบุรีปาจีนขอบคุณนะคะ มีทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Honda นะคะ Mitsubishi นะคะมีทุกยี่ห้อเลยรถกระบะนะคะเริ่มผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะส่วนรถเก๋งจะเริ่มผ่อนอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ลูกค้าอยากดูรุ่นไหนนะคะบอกมาได้เลยนะคะ พี่สุภัตตาแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะก็มีนะคะรถตู้รถเชิงพาณิชย์นะคะมีหมดเลยนะคะลูกค้ากระบะตู้ทึบก็มีนะคะ ออกรถ0 บาทนะคะฟรีตลอดการดำเนินการนะคะแล้วก็ประกันภัยก็ฟรีหมดเลย อันนี้มาด้า2นะคะ ลูกค้าเริ่มผ่อนอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ลูกค้า รถตู้นะคะ มีทุกรุ่นเลย มีทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าอยากดูเป็นรุ่นไหนนะคะ สามารถบอกได้นะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ เต็นท์เรานะคะ มีบริการมากกว่า 12 สาขานะคะ ลูกค้า สะดวกที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลย หรือว่าลูกค้าอยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาก็ที่เต็นท์เรานะคะ มีบริการเซ็นสัญญานะคะ ถึงหน้าบ้าน แล้วก็ส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ กระบะตู้ทึบนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากใช้งานนะคะ แบบว่าส่งของจะเอาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ มีเยอะมากเลย คันนี้นะคะ Toyota Revo นะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ TE37 แล้วก็ยางซิ่งมาเลยนะคะ ล้อหลังนะคะ เป็นล้อบรรทุกด้วยนะคะ ลูกค้าพร้อมยางมิชลินหล่อมาก ขอบ 14 นะคะ สวัสดีค่ะพี่แอนนี่ แอนนี่ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ จะเป็น Isuzu Vigo มีหมดเลยนะคะ ทุกยี่ห้อเลย รถเก๋งก็มีหลายยี่ห้อนะคะ Swift มีเยอะมากๆค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูกระบะ4ประตูนะคะ กำลัง อ๋อไม่ใช่4ประตู เป็นสเปคแคปนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจออกรถนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เต็นท์เรานะคะ มีช่างทีมงานคุณภาพนะคะ ลูกค้ารถเสร็จไวมากค่ะ สีทุกอย่างนะคะ เก็บความเรียบร้อยนะคะ ถ่ายของเหลวของเสียต่างๆนะคะทำให้เรียบร้อยหมดเลย อย่างกับรถมือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตนะคะ ดูแลหลังการขายมีรับประกันหลังการขายหมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ลูกค้านะคะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะ อยากดูรุ่นไหนไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่เต็นท์เรามีเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู X Series นะคะ สีแดงนะคะ สวยมาก สวยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ สีแบบโอ้สีแดงมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูภายในนะคะ สวยมากเลย ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า เป็นเบาะผ้าสวยงามมากลูกค้า คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คอนโซลหรูหรามาก มาพร้อม CD เพลงเพราะนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจออกรถนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อยากดูคันไหนอูร้อน ร้อนมากเลยลูกค้า คันนี้นะคะ X Series สีแดงนะคะ เริ่มผ่อนนะคะอยู่ประมาณ 8-9,000 นะคะ ลูกค้าประมาณนี้นะคะ เริ่มผ่อนนะคะ เป็นราคาเริ่มผ่อน ล้อเดิมหมดเลยนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากศูนย์เลยนะ ใหม่กริบเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจออกรถนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ รับรองว่าออกได้ 100% นะคะ ลูกค้า ออกได้ 100% นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถ อะไรดี เดี๋ยวจะพาไปดูรถ Toyota Vigo Champ นะคะ 4 ประตูนะคะ สวยมากเลย คันนี้นะคะ เริ่มผ่อนประมาณ 8,000 บาทนะคะ ลูกค้า คันนี้เริ่มผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็นี่นะคะ Vigo Champ นะคะ เดี๋ยวขอดูปีสักครู่ Vigo Champ สีขาวนะคะ ตัวสูงเป็น Spec Cab นะคะ คันนี้จะเป็นปี คันนี้จะเป็นปี 15 ค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะพี่สโนรี ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่มาดูทุกวันเลยคนนี้ น่ารักมาก ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นกระบะนะคะ วีโก้ตัวสูงเป็น Spec Cab นะคะ Spark Cab หรือสเปค คันนี้นะคะเป็นปี 2015 นะคะ เริ่มผ่อนอยู่ที่ 7,000 ขึ้นไปนะคะ Toyota ตัวสูง Toyota Highlander Hilux Vigo มัน Vigo Champ ลูกค้า ส่วนถ้าใครชอบตอนเดียวนะคะ ตอนเดียวก็มีนะคะ ลูกค้าจะเอาไปแบบบรรทุกของอะไรอย่างเงี้ยก็มีหมดเลยนะคะ ออกรถ0 บาททุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็สามารถออกได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ อาชีพอิสระนะคะ เป็นผู้รับเหมา ก่อสร้างนะคะ เป็นพนักงานแต่ว่าไม่ได้เชิงบริษัทนะคะ หรือว่าพนักงานบริษัทก็ใช้แค่หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ หรือสลิปเงินเดือนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ใช้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถออกรถได้แล้วค่ะลูกค้า ไม่มีสลิปเงินเดือน รับเงินสดก็สามารถออกได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่เฟื่องฟ้าเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะ อันนี้เป็น Honda Civic นะคะลูกค้า แล้วก็ Toyota Yaris นะคะ เงาเงาแวบๆเลย เข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยนะคะลูกค้า คันนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กเลย เต็นท์เรานะคะอยู่ที่บ้านโพนะคะ ลูกค้าเสียงจะดังนิดนึงนะตรงเนี้ย เต็นท์เราอยู่ที่บ้านโพนะคะ ลูกค้าจะอยู่เยื้องๆกับโรงงานบริษัทโตโยต้านะคะ มาง่ายมากๆ ถ้าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ ลูกค้าทักแชทเพจมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะส่ง location ให้ลูกค้านะคะ คันนี้นะคะเป็น Mazda 2 ลูกค้าสวยมาก สีเทาสีดีทุกอย่างเลย ภายในนะคะ สวยงามมาก เต็นท์เรานะคะเป็นเต็นท์เกรด A นะคะ ลูกค้า เป็นเต็นท์เกรด A นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่าพันคันเลยลูกค้า มี 12 สาขานะคะ ลูกค้า มาบริการลูกค้าพร้อมทุกสาขานะคะ คันนี้เป็น Honda City นะคะ ลูกค้าปี 2020 สวยมากสำหรับใครนะคะที่ชอบรถเก๋งนะคะ อยากจะได้รถเก๋งไปใช้งานนะคะ รถเล็กๆนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ รถเก๋งนะคะ จะเริ่มผ่อนอยู่ที่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เริ่มผ่อนอยู่ที่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Toyota Yaris นะคะ ลูกค้า Yaris 5 ประตู จะพามาดูมันล็อกอยู่ ให้ดูภายในนะคะ สวยมากเลย ใครที่สนใจออกรถอยู่นะคะ ตอนนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ จะได้มีรถขับกลับบ้านนะคะ ไปรับพ่อรับแม่รับเพื่อนรับแฟนนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะคันนี้นะคะเป็น MG นะคะ ลูกค้า มาใหม่เลย น่าจะเป็น ZS ลูกค้าเดี๋ยวสักครู่นะคะ ใช่ลูกค้าเป็นตัว ZS นะคะ มาออปชั่นแบบจัดเต็มมากค่ะ โอ้ ภายในแบบทุกคนภายในสวยมากนะ ใครที่สนใจนะคะ MG นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีอยู่ให้ลูกค้าชมได้เลยผมไปให้สวยมากลูกค้า เบาะหนัง สวยมาก เดี๋ยวขอดูปีแป๊บหนึ่งนะ คันนี้น่าจะเป็นปี 18 นะลูกค้า สวยมากนะคะ ภายในแบบ หรูหรามากลูกค้า ต้องยอมเขาจริงๆ สวยมาก ใครที่สนใจนะคะ ผ่อนถูกมากนะคะ ลูกค้า MG นะคะ ZS นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลตัดเทานะลูกค้า ตัดสีเทา เบาะหนังหรูมาก ภายในออปชั่นเขาคือเยอะมากลูกค้า เดี๋ยวพาไปดู ตัวนี้เป็น MG ZS นะคะ มาพร้อมล้อแม็กเลย ให้ดูภายในนะคะ สวยมาก ใครที่สนใจนะคะ MG คันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ คันนี้ปี 2020 นะลูกค้า สวยมาก ปี 2020 นะคะ มาพร้อมออปชั่นรอบคันเลย โอ้ มีซันรูฟด้วยนะลูกค้า คันนี้มีซันรูฟด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถนะคะ ไปใช้งานนะคะ รีบมาจัดเลยนะคะ MG ZS นะคะ มาพร้อมซันรูฟนะคะสำหรับไปเที่ยวฟินมากลูกค้าบอกเลย ใครที่สนใจ MG คันนี้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สวยจริงแน่นอน confirm ลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดแคปรูปเลยนะคะ แคปเลย 1 2 3 แล้วลูกค้าก็ทักเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีก แล้วก็จะมี Honda Jazz นะคะ ลูกค้า Honda Jazz นะคะ ตัวนี้เป็น GK นะคะ ลูกค้ามาพร้อมล้อแม็กนะคะ RE 30นะคะ ยาง 19555 นะคะ เต็มซุ้มพอดี หล่อมาก คันนี้ไม่ต้องโหลดเลย มาพร้อมหน้าจอนะคะ ลูกค้าด้านในเป็นเบาะผ้านะคะ เหมือนใหม่เลยลูกค้าสวยมาก ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะ ตัวนี้เป็น Honda Jazz นะลูกค้า Honda Jazz คันนี้นะคะ ปี 2019 นะคะ ลูกค้า ออปชั่นเยอะมาก ใครที่สนใจออกรถนะคะ ลูกค้าฝากเบอร์โทรไว้ได้เลย แล้วก็วันนี้ก็มี อันติดเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าสวยมากตัว G นะคะ มีใครสนใจไหม มาพร้อม TE 37อีกแล้วล้อแม็ก สวยหล่อ ล้อแม็กเทมาก รถที่เต็นท์นะคะเป็นรถเกรด A นะคะลูกค้าเป็นรถเกรด A ทุกคันนะคะไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่มีจมน้ำ แล้วก็ไม่มีชนลูกค้าดูหน้าจอ คันนี้นะคะมาพร้อมเบาะหนังนะคะได้สีขาวนะคะเบาะหนังสีดำแล้วก็ได้สีขาวมาเลย สวยมากลูกค้า อยากดูรุ่นไหนนะคะลูกค้าบอกมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะเอาให้ดูคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รถเก๋งนะคะเริ่มผ่อนที่ 4,000 บาทนะคะลูกค้าเริ่มผ่อนที่ 4,000 บาทนะคะ สำหรับอาชีพนะคะอาชีพอิสระนะคะหรืออาชีพค้าขายนะคะค้าขายก็จะใช้แค่ใบเสร็จนะคะพวกบิลใบเสร็จนะคะมีหน้าร้าน แล้วก็มีหน้าร้านแล้วก็มี ถ้าเกิดว่าลูกค้าเช่าใช่ไหมก็จะมีสัญญาเช่านะคะก็ใช้บัตรประชาชนแค่นี้ก็ออกได้แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นผู้รับเหมาก็ใช้สัญญาว่าจ้างนะคะกับสำเนาบัตรประชาชน1ใบนะคะลูกค้า ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะก็ใช้สลิป3เดือนนะคะ สลิป3เดือนนะคะหรือหนังสือรับรองเงินเดือน1ใบนะคะ สำเนาบัตรประชาชนแค่นี้เองออกง่ายมากลูกค้า ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะออกได้เหนือ ออกตกเหนือใต้นะคะลูกค้าก็สามารถออกรถได้เลยนะคะเรามีบริการไปเซ็นถึงบ้านเลยลูกค้าไม่ต้องแบบเดินทางมาไกลสมมติลูกค้าอยู่สุรินทร์ต้องเดินทางมาที่เต็นท์อะไรอย่างเงี้ยลำบากไม่ต้องค่ะลูกค้าเดี๋ยวเรามีบริการไปเซ็นถึงที่เลยนะคะ มีใครอยากดูคันไหนอีกไหมคะเดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดู โอเคถ้าไม่มีใครถามจะไปแล้วนะ และเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเพจเรานะคะไลฟ์ทุกวันนะคะลูกค้าถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะลูกค้าติดตามเพจไว้เลย ก็ติดตามตึ้ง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 เลยแล้วเราก็จะได้แบบโปรโมชั่นกันตลอดนะคะลูกค้า ก็ติดตามเพจไว้แล้วก็จะได้ทราบโปรโมชั่นจะได้ทันทุกเหตุการณ์เลยนะลูกค้าวันนี้ก็มาเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ